สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของชายคนหนึ่งครับที่ต้องอาศัยอยู่ในสนามบินเป็นเวลา 18 ปีครับ มันเป็นไปได้ยังไงกัน มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน ซึ่งบอกไปเลยว่านี่เป็นแค่หนึ่งในเคสเดียวเท่านั้นนะ จริงๆมีเรื่องของชายที่อาศัยอยู่ในสนามบินเนี่ยหลายต่อหลายคนเลย แต่เรียกได้ว่าคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่ดังที่สุดก็ว่าได้นะครับ จนถูกเอาไปทำเป็นหนังเลย นั่นก็คือเรื่อง The Terminal นั่นเองครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคนที่น่าสนใจที่สุดในการที่จะหยิบยกมาเล่าให้กับทุกคนฟังกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เรามาเริ่มฟังเรื่องราวของเขากันเลยดีกว่าครับว่าชายคนนี้ไปทำอีท่าไหน ถึงได้มาอยู่ในสนามบิน และเรียกได้ว่าตัวของเขาเนี่ยได้ตังค์ด้วยนะครับเฮ้ย เป็นไปได้ยังไงมาเริ่มฟังกันเลย โดยชายคนนี้นะครับผมมีชื่อว่าเซอร์อัลเฟรดเมรานครับ เขาเป็นชาวอิหร่านนะครับผมแต่เรียกได้ว่าตัวของเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ชื่อเซอร์อัลเฟรดเมรานมาตั้งแต่แรกหรอกครับ จริงๆแล้วเขาชื่อเมรานคาริมีเนเซรีครับ ซึ่งเป็นชื่อเดิมที่เขาเกิดมานะ โดยเขาก็เติบโตมาเป็นคนธรรมดาในประเทศอิหร่านนั่นแหละ จนกระทั่งนะครับผมในปี 1977 เนี่ยตัวของเมรานได้ถูกไล่ออกจากประเทศ รวมถึงถอนสัญชาติอิหร่านออกมาด้วยครับ เนื่องจากเขาประท้วงสถาบันกษัตริย์ในตอนนั้นครับผมก็เลยถูกลงโทษแบบนี้มาแบบจัดเต็มเลย และเมื่อโดนหนักขนาดนี้เนี่ยโดนถึงขั้นยึดสัญชาติเนี่ยเรียกได้ว่ารุนแรงมากๆนะครับ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องยื่นเรื่องที่จะขอลี้ภัยไปยังต่างประเทศนั่นเอง โดยในปี 1981 เนี่ยครับตัวของเขาก็ได้รับสถานะผู้ลี้ภัยในที่สุด แล้วต่อจากนั้นก็ได้อาศัยอยู่ในเบลเยียมครับเป็นเวลา 7 ปี แต่การที่เขาเนี่ยได้สถานะผู้ลี้ภัยมา มันทำให้เขามีสิทธิพิเศษอย่างหนึ่งครับ คือเขาจะไปขอสัญชาติใดก็ได้เลยในประเทศยุโรปนะครับผมก็ได้เลือกมาในที่สุดแล้วว่าอยากเป็นคนอังกฤษว่ะก็จะเดินทางไปขอสัญชาติอังกฤษนะครับผมด้วยสาเหตุที่ว่าในตอนที่เขาวัยรุ่นเนี่ยเคยมาเรียนที่อังกฤษนั่นก็คือมหาวิทยาลัยแบรดฟอร์ดนั่นเองครับและในปี 1998 เนี่ยการเดินทางนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ซึ่งเมรานเองเนี่ยก็ได้เดินทางทางรถไฟนะครับผมจากเบลเยียมไปฝรั่งเศสก่อนแล้วจากนั้นเนี่ยก็จะนั่งเครื่องบินต่อไปยังอังกฤษครับแต่เรียกได้ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็ได้เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลเลยครับผมเพราะว่าในตอนที่นั่งเครื่องบินมาถึงอังกฤษแล้วนะครับปรากฏว่าหนังสือเดินทางและเอกสารที่ระบุว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ลี้ภัยเนี่ยนะครับผมหายนั่นเองครับทำให้เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของอังกฤษไม่สามารถให้เขาเนี่ยเข้าประเทศได้และเขาก็ต้องถูกส่งกลับมายังประเทศต้นทางที่เดินทางมานั่นก็คือประเทศฝรั่งเศสนั่นเองครับและพอกลับมายังฝรั่งเศสเนี่ยฝรั่งเศสก็ไม่สามารถส่งตัวต่อกลับไปยังประเทศที่เป็นประเทศของเขาเองได้เพราะถูกไล่ออกจากสัญชาติมาแล้วไงถูกริบสัญชาติคืนมาแล้วก็ไม่มีสัญชาติอิหร่านอีกต่อไปแล้วทำให้เขาเนี่ยนะครับผมได้ติดอยู่ในสนามบินชาลเดอโกของฝรั่งเศสในกรุงปารีสเนี่ยนับแต่นั้นเป็นต้นมาเลยนั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าอยู่กันคนแถวนั้นเขาจำได้เลยแหละว่าตาลุงคนนี้เนี่ยจะอยู่ใน Terminal 1นั่นเองครับแล้วก็มักจะนั่งอยู่ตรงโซฟามานั่งสีแดงๆนั่นเองซึ่ง การมีอยู่ของคุณลุงเนี่ยนะครับผมก็ได้รับความช่วยเหลือจากคนในสนามบินมากมายนะมีคนเอาอาหารมาให้คอยช่วยเหลือเรื่องนู้นเรื่องนี้ต่างๆตลอดเวลานะครับผมคุณลุงเองก็ดูเหมือนว่าจะ happy ดีนะครับกับการอยู่ในสนามบินนี้วันๆก็อ่านหนังสือเขียนบันทึกอะไรต่างๆไปและเรียกได้ว่าก็มีคนเอาเงินมาให้มีคนพยายามจะช่วยเรื่องกฎหมายอะไรต่างๆด้วยนั่นเองโดยทนายคนหนึ่งนะครับผมที่มีชื่อว่าคริสเตียนบูเก้เนี่ยก็ได้พยายามช่วยอย่างแบบสุดฤทธิ์สุดเหวี่ยงเลยนะครับผมจนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ช่วยได้สำเร็จนะแต่คุณลุงปฏิเสธครับทำให้คริสเตียนบูเก้เนี่ยก็โกรธคุณลุงไม่น้อยเลยนะครับผมแล้วก็มีคนไม่พอใจคุณลุงไม่น้อยเลยเหมือนกันนะที่ทำแบบนี้ที่จะออกมาได้อยู่แล้วอ่ะแต่เลือกที่จะอยู่อย่างนั้นไปครับซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าเป็นไปได้ว่าคุณลุงเนี่ยอาจจะอยู่นานจนมีอาการทางจิตนะครับผมหรือว่าคุณลุงเองเนี่ยนะครับอาจจะไม่พร้อมที่จะปรับตัวเข้ากับโลกภายนอกนั่นเองซึ่งเรื่องราวของคุณลุงเนี่ยก็ดังไปจนกระทั่งค่ายหนัง DreamWorks เนี่ยได้มาขอซื้อลิขสิทธิ์ไปทำหนังเลยก็จ่ายเงินให้คุณลุงนะครับผม7 ล้าน 5ครับแต่จ่ายไปแล้วเนี่ยนะครับผมคุณลุงมีตังค์แล้วอะจะออกมาใช้ชีวิตชิวๆก็ได้แต่ไม่เอาก็ยังเลือกที่จะอยู่ในสนามบินต่อไปเรื่อยๆครับก็เรียกได้ว่าถ้าอยู่จนตายได้ก็คงอยู่ไปแล้วครับแต่มีอยู่วันหนึ่งนี่เองนะครับผมในช่วงปี 2006 ตัวของคุณลุงเนี่ยได้ป่วยนะครับผมก็เลยได้ถูกส่งโรงพยาบาลและพอได้ถูกส่งโรงพยาบาลเนี่ยก็ไม่ได้กลับเข้าไปในสนามบินเลยครับถูกเอาไปทิ้งเอาไว้นะครับผมในบ้านพักพิงของคนไร้บ้านนั่นเองและตัวของคุณลุงก็อยู่ตรงนั้นนั่นแหละตั้งแต่ตอนนั้นนะมาจนถึงตอนนี้ปัจจุบันนี้เลยนะครับก็เท่ากับว่าอยู่ในสนามบินเนี่ยนะครับมา18 ปีนะครับผมตั้งแต่ปี 1988 ถึงปี 2006 นั่นเองแล้วนี่ก็คือเรื่องราวที่ค่อนข้างจะแปลกมากๆบนโลกเลยนะครับก็เอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้ถ้าในอนาคตเนี่ยนะครับมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจอีกเนี่ยก็จะนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันก็ไม่เข้าใจคุณลุงเหมือนกันนะว่าอยู่ในสนามบินมันดีกว่าอยู่ข้างนอกยังไงวะมันเหมือนอยู่ในบ้านเหรอวะมีคนพลุกพล่านเต็มไปหมดเลยหรือว่ามันไม่เหงาดีวะอันนี้ก็ไม่เข้าใจครับก็ต้องไปถามคุณลุงเอาดูนะครับผมยังไงในวันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ